สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ
ศรัณย์ ศิริลักษณ์ ชื่อเล่นพอร์ช เกิดวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พอศอ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นนักแสดงชาวไทย กำลังศึกษา ในระดับปริญญาตรี ชั้นปีที่สองคณะนิเทศศาสตร์ สาขาวิชาการภาพยนตร์ และวิดีทัศน์ มหาวิทยาลัยรังสิต เดิมศึกษาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง และมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เกิดที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรของคุณพ่อจักร ศิริลักษณ์และคุณแม่ณัฏฐ์ศิริลักษณ์แต่ย้ายไปอยู่ที่อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี เข้าสู่วงการบันเทิงจากการเดินแบบ และถ่ายมิวสิกวิดีโอ ก่อนหน้านี้เคยเล่นภาพยนตร์มาแล้วหนึ่งเรื่องคือ ซอรี่ซารังเฮโย เการักที่เกาหลี หลังจากที่เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงช่องเจ็ด ทำให้พอร์ชมีผลงานละคร โดยผลงานที่สร้างชื่อให้ คือ ละครเรื่อง มนต์รักแม่น้ำมูล เหตุที่ชื่อว่า พอร์ช เพราะคุณพ่อและคุณแม่ของพอร์ช ชอบรถปอร์เช่มาก พอร์ชมีพี่สาวหนึ่งคน ชื่อว่าแพร จิรัฐา ศิริลักษณ์ ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พอศอ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้เกิดอุบัติเหตุกับเจ้าตัว หลังจากได้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ประเภทบิ๊กไบค์พลิกคว่ำที่จังหวัดฉะเชิงเทรา อาการหนักต้องรักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู และทำให้การถ่ายทำละครเรื่อง ตะพดโลกัน ซึ่งเป็นภาคต่อของ ลูกผู้ชายไม้ตะพดต้องเลื่อนออกไป ประวัติการศึกษา จบอนุบาล โรงเรียนอนุบาลแก้วฤทัย กรุงเทพมหานคร จบประถม โรงเรียนพระมารดานิจจนุเคราะห์ กรุงเทพมหานคร และย้ายไปศึกษาต่อที่โรงเรียนยอเซฟวิทยาจังหวัดจันทบุรี จบมัธยมต้น โรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์จังหวัดจันทบุรี จบมัธยมปลาย โรงเรียนศรียานุสรณ์จังหวัดจันทบุรี ระดับอุดมศึกษา กำลังศึกษาในระดับปริญญาตรี คณะนิเทศศาสตร์ สาขาวิชาการภาพยนตร์ และวิดีทัศน์ มหาวิทยาลัยรังสิต ผลงานละครของพอร์ช ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ลูกโขน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มนต์รักแม่น้ำมูล เสน่ห์บางกอก โบเบ๊ปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบห้า ลูกผู้ชายไม้ตะพด ไฟมาร หยกเลือดมังกร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สุภาพบุรุษลูกผู้ชาย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพลงรักผาปืนแตก คุณผีที่รัก รักเต็มบ้าน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตะพดโลกัน คุณชายไก่โต้ง ผลงานภาพยนตร์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภาพยนตร์เรื่อง เการักที่เกาหลีซอรี่ซารังเฮโย รับบท วอน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สารคดีสั้น เปลี่ยนเรา เปลี่ยนโลก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ภาพยนตร์สั้นของซันซิล เรื่อง นวดใจได้เจอรัก ประกบ อ้ำ พัชราภาชัยเชื้อ
ก็ฝากติดตาม งานของพอสด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ